สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะ วันนี้ก็พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟ Bitkub ประจำวันก็เป็นวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนก็เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ ราคาของ Bitkub ก็ค่อนข้างเคลื่อนที่เป็นไปตามแผนที่ให้ไว้ในรอบก่อนนะถ้าเกิดใครจำได้นะครับ ก็ตรงเนี้ยที่ผมบอกว่ามีโอกาสที่จะเด้งได้อย่างน้อยสักรอบหนึ่งก็คือ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ บาทตรงเนี้ยปรากฏว่าราคาก็ลงมาทดสอบนะครับแนวรับที่ให้ไว้ แล้วก็เด้งขึ้นไปใครที่ได้เข้านะตัวนี้ตีคร่าวๆก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะผมบอกแล้วมีโอกาสที่จะดีขึ้นไปได้สักรอบหนึ่งนะใครที่ได้เข้าก็น่าจะได้เล่นช็อตนี้อยู่นะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของใครที่สนใจอยากจะได้แผนการเทรดแบบอัปเดตไปเมื่อสักครู่นี้ ก็เลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะจะมีคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้เราเลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของตัวไลน์กลุ่มไว้พูดคุยแผนจะเป็นไลน์ไว้อัปเดตพูดคุยแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำจะมีการอัปเดตมุมมองของสถานคลื่นไอเดียในการเทรดต่างๆนะครับทั้งบิตคอยน์ทองคำ Ethereum Bitkub อะไรพวกนี้ใครที่สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามมาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกันเป็นกลุ่มได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของคนที่มีบัญชี exness อยู่แล้ว อยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกันก็สามารถทำได้เพียงแจ้งย้ายผู้ดูแลมาที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งสามแปดสาม แล้วก็ลองทักทางแชทของเจ้าที่ exness หรือสอบถามมาทาง ไลน์ แอดหรือในส่วนของทางเพจก็ได้นะครับ ในส่วนของคนที่เป็นมือใหม่นะครับอยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำก็คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ จะเป็นการเปิดบัญชีเทรดสำหรับคริปโตแล้วก็ทองคำจะมีให้เทรดทั้งทองคำน้ำมันหุ้นอเมริกาหุ้นยุโรปนะครับเป็นตัวทั้งดัชนีแล้วก็เป็นหุ้นรายตัวนะครับโดยเฉพาะอเมริกาจะเป็นหุ้นรายตัว ส่วนยุโรปจะเป็นดัชนีนะครับนี่ดัชนีดัชเยอรมัน ดัชนีหุ้นจีนดัชนีในส่วนของตลาดหุ้นจีนดัชนีตลาดหุ้นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมีให้เทรดนะครับ ประมาณนี้ ก็ลองลงทะเบียนได้ไม่มีค่าใช้จ่าย ทีนี้เรากลับมาอัปเดตของตัว Bitkub กันนะครับ มุมมองของคลื่นนะครับ เราอัปเดตไปแล้วในคลิปรอบที่แล้วนะครับ ก็ลงมาในแผนที่ให้ไว้เลยนะตรงตรงจุดเนี้ยแล้วก็มีการดีดนะครับ ทีนี้อัปเดตภาพคร่าวๆ ตอนนี้เราตามมุมมองของภาพขาลงตัวนี้มองเป็นเทรนนะครับ เป็นชุด communication นะก็คืออาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม อาจจะมี rebound สี่และลงห้าอาจจะเป็นตัวอ่า diagonal นะก็คือ หนึ่ง x ใช่ไหมสอง สาม สี่ อันนี้เราอาจจะมีห้าเป็นแบบนี้คล้ายๆแบบนี้แล้วค่อยดีนะครับ เพราะว่านี้อาจจะเป็นรอบของ cycle ใหม่ อันนี้มองเป็นชุดเดียวกันกับ ชุดที่สองก็คือน่าจะลงเป็น non นะ ผมจำไอเดียที่ที่พูดรอบที่แล้วก็คือ A rebound B แล้วก็ลงขา C นะครับในภาพใหญ่ แต่ว่าขา C เนี่ยผมให้น้ำหนักน้อยเพราะว่าความสมส่วนของมันเนี่ย A เป็นขนาดนี้เลย B ขนาดนี้ C มันมันยังไงมันก็หลุดติดลบซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ผมก็เลยมองเป็นชุด communication เป็นหลักก็คือชุด non นะครับ A B C แล้วอาจจะมี D แล้วก็เดี๋ยวมี E นะครับ เพราะฉะนั้น downside ของ Bitkub ยังมีครับในภาพใหญ่ แต่ภาพระยะสั้นอาจจะเห็นการ rebound หรือการฟื้นตัวช่วงนี้ นะครับ ตอนนี้ สิ่งที่เรามาตามก็คือ ขา C ชุดนี้จบหรือยัง ก็คือตอนนี้เห็นแล้วว่าขา C มีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment ตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่สี่ของขา C แล้วมี segment ที่ห้าอีกหรือเปล่า แต่ถ้าชุดนี้มีการดีดแรงๆ ระวังว่าขา C อาจจะจบแล้ว อาจจะเข้าสู่ของ อ่า wave สี่ในโครงสร้างของ diagonal ชุดนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังไว้ด้วย นะเพราะว่ามันปิดแดงอ่ะปิดเขียวได้นะครับปิดเขียวได้ในเดือนที่แล้ว ก็มีลุ้นนะครับที่ตอนนี้อย่างน้อยลุ้นแค่ wave สี่ในโครงสร้างย่อยของขา C ชุดนี้ก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปลุ้นภาพใหญ่อีกทีหนึ่ง ชุดนี้ที่เรามองกันนะครับ ในภาพของ โครงสร้างชุดนี้ A B C อ่ะเดี๋ยวลอง drop ไปดู time frame week ในส่วนของ time frame week เรามองเป็น A B C X A ตัวนี้เป็น B หรือเปล่า แล้วก็อาจจะมี C เพื่อจบชุด ถ้าชุดนี้ลงเป็น non นะ เพราะว่าโครงสร้างของ impulse เนี่ย ถ้าเราดูจากมัน อ่าเดี๋ยวดูนิดนึง ในเรื่องของความเป็นคลื่นขยาย ก็พอรับได้อยู่นะ พอรับได้อยู่ แต่โครงสร้างของการพักตัวเนี่ย โครงสร้างภายในเนี่ย มัน มันออกไปทาง non นะ อืม ถ้าที่ถ้าจะไม่ผิดก็เลยเป็น A B C X A อ่ะ B ระวังอาจจะมีขา C ขาหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกมีการดีดแรง ถ้าจะให้ดีภาพขาขึ้นควรยืนเหนือ ห้าสิบสี่ ให้ได้นะครับ แต่ถ้ายังไม่เหนือยังมีโครงสร้างในภาพขาลง หรือว่าถ้าเกิดตัวนี้ยังใช้เวลาออกสักเดือนสองเดือนหรือประมาณต้นปีหน้าเนี่ย ก็อาจจะลุ้นฟื้นเป็น segment ที่สี่ได้ นะครับก็คือมองว่า หนึ่ง เอ็กซ์ ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ตัวนี้คือสองใช่ไหมตัวนี้คือสามที่อาจจะจบ นะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นสี่ ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแค่ A B แล้วทั้งชุดนี้อาจจะเป็นขา C ทั้งชุดก็ได้นะครับ เราแต่ต้องเห็นการ rebound แรงกว่านี้อีกหน่อย จะค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าภาพระยะสั้นยังลุ้นฟื้นตัวต่อถึงระยะกลาง แต่ภาพใหญ่ยังยังมองลง นะครับ ยังมองลง อ่ะตรงนี้ใครจะตาม B ก็ได้นะเพื่อลงขา C แต่สิ่งที่จะเห็นเนี่ยแน่นอนผมมองว่า week ควรจะเป็นแท่งแดงก่อน นะครับควรเป็นแท่งแดงก่อนตอนนี้ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวเราไปตามชุด rebound ก่อนว่าไปได้ถึงไหน จุดเริ่มต้นก็คือที่จุดนี้นะสามสิบสาม กว่าตรงนี้ ขา A เนี่ยน่าจะจบแล้วตรงนี้น่าจะเข้าสู่อ่าของขา B แล้ว ขา B หรืออาจจะเป็น cycle แรกของขาขา wave สี่นะครับ drop ดู time frame day โครงสร้างของราคาเหมือนชุดนี้น่าจะขึ้นมาเป็น non นะครับ A B C อ่ะตอนนี้ถึงขอบเขตของ C ตอนนี้ ใครที่ยังลุ้นว่าจะขึ้นต่อก็ อาจจะลุ้นเป็นขา X นะครับถ้าย่อลงมา ในเกณฑ์ หกสิบจุดแปด ของชุด ชุดนี้ทั้งชุดผมมองว่า ลุ้นที่จะเป็นนอนชุดที่สองได้นะครับ ไอเดียที่หนึ่งของ Bitkub ตัวนี้ก็คือ ลุ้นตามขา X นะครับ ภายใต้ขอบเขตผมมองว่าไม่เกิน สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า นะถ้าย่อมาในโซนนี้ที่จุดกลับตัวก็มีลุ้นอย่างน้อยรอบเด้งหรือนอนอีกชุดหนึ่ง ครับน่าสนใจแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกขายลึกต่ำกว่า หกสิบจุดแปด หรือ สามสิบเจ็ด เนี่ยผมมองว่าไอ้ตรงนี้อาจจะจบ part ของการขึ้นของขาแรกซึ่งอาจจะเป็นแค่ขา A ในไอเดียที่สองนะครับก็คือ A ตัวนี้คือ A ทั้งหมดนี้คือการย่อ B ในภาพใหญ่แล้วขึ้น C อาจจะมีการย่อลึกกว่าเพราะนั้นสองจุดนี้มีความคล้ายคลึงกันเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ดูโครงสร้างภายใน ของ ขานี้ว่ามีโอกาสจบหรือยังนะครับชุดนี้ ซึ่งดูดูด้วยตาผมมองว่ามีโอกาสจบนะ เทียบกับไซส์เนี่ยเทียบกับชุดเนี้ยมันใกล้เคียงกันผมมองว่า น่าจะจบแล้วแหละ ตอนนี้ก็รอแค่จุดกลับตัวถ้าไม่มีนะครับ ระวังเดี๋ยวลองไปไล่ดูว่ามันจะลงได้ถึงไหนจุดเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ดสอง ว่า x จะพักได้ถึงไหนตอนนี้อาจจะเป็น A B C ของ x ก็ได้นะครับในถ้าเรา drop ไปดู สี่ชั่วโมง นะครับตรงนี้ผมมองว่าไม่น่าจะใช่ impulse นะครับระบริบทการเก็บของไม่มีแล้วก็ โครงสร้างของคลื่นขยายก็ไม่มีนะครับ พอ drop มาดู สี่ชั่วโมง โครงสร้างของราคาตัวนี้อาจจะเป็น A rebound B ตัวนี้คือขา C เนี่ยตัวนี้คือขา C เพราะฉะนั้น ก็อาจจะยังมี upside อยู่นะครับ อ่าโทษทีมี downside A B C ก็จะมีเป้าในการลงน้อยก็คือ สามสิบเก้า ถ้าลึกก็จะเป็น สามสิบแปด ถึงเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยสามสิบเก้า เป็น target เนี่ยตัวนี้ใกล้ถึงแล้วแล้วก็ตรงนี้เป็นเป้าถัดไป ของขา C ชุดนี้ อ่า C ชุดนี้ปรับในรูปแบบของน่าจะ flat ใช่ไหม อ่ะแฟลต แต่ว่าเนื้อเทียนนะถ้าเราสังเกตเนี่ยมันต่ำกว่า หกสิบแปด นะอาจจะเป็นซิกแซกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีการ confirm หลุด low มาแล้ว ก็ระวังอาจจะเป็นซิกแซกได้นะครับตระกูล C ยาว นะครับในโครงสร้างด้านในของขา C เนี่ยเราไปดูตรงนี้ต่อ เราเรียกแล้วว่ามีหนึ่ง segment สอง segment นะครับอาจจะลงมาเป็น non ถ้าลงมาเป็น non downside อาจจะเยอะกว่า หนึ่ง segment สอง segment ตรงนี้ อืม หรืออาจจะเป็น triangle ก็ได้นะ A B C D E อย่างนี้ก็ได้นะครับ A ใช่ไหม B C A C D D โทษครับ A B C D E นะ แบบนี้ก็ได้ แต่นี้มันจะออกไปทาง สามเหลี่ยมปากเปิดนะถ้าอย่างเงี้ย A B C D E อย่างเงี้ย ประมาณนี้ ก็ก็ลุ้นถ้าตรงนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นรหัสสามหรือเปล่าหรือจะเป็นรหัสห้าก็คือจะมีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment นะครับจบตรงนี้อาจจะลุ้นเนี่ยเพราะระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีลุ้น rebound สั้นๆสักรอบหนึ่งแต่ยังมองถ้าเป็น non อีกชุดหนึ่งก็ระวังการเด้งลงต่อเพราะนั้นจะเอาแนวรับที่ปลอดภัยนะผมมองกรอบในการเทรดก็เลยมองว่าถ้าระยะสั้นนะถ้าไม่หลุดโซนนี้ ผมมองว่าอาจจะอยู่ในขอบเขตของ triangle ก็คือ สี่สิบ ถึง สามสิบเก้าจุดห้าห้า แต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ยอาจจะเป็นเกณฑ์พักของการพักลึกแล้วซึ่งอาจจะเป็นโครงสร้างของ segment ที่สี่ถึง segment ที่ห้าซึ่งผมมองว่าจุดกลับตัวที่น่าสนใจจริงๆประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด น่าจะได้รอบเด้งอีกสักรอบหนึ่งของ Bitkub ชุดนี้นะเป็นโซนที่น่าสนใจ ลึกๆเลยก็คือ สามสิบห้า ผมมองว่าโอกาสน้อยนะส่วนตัวมองแค่ สองโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะลุ้นกลับตัวถ้าเป็น A ก็ลุ้นอีกขาหนึ่ง X น่าจะจบตรงนี้ ลุ้นอีกขาหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็น triangle ก็อาจจะจบแค่ตรงโซนนี้ แล้วค่อยดีดนะประมาณนี้ส่วนโซนแนวต้านนะครับถ้าราคาจบตรงนี้แล้วดีดขึ้นมาไม่ผ่านตรงนี้โอกาสเป็น triangle ค่อนข้างสูงคือ สี่สิบสองจุดห้าหนึ่ง นะครับไม่ไม่ได้มีให้ short อันนี้บอกไว้ส่วน ถ้าขึ้นมาถึงโซนด้านบนก็ อาจจะลุ้นเป็นเป็นขา A แล้วก็ได้แต่คิดว่าอาจจะมีการพักตัวตรงนี้ได้อีก แต่ส่วนตัวมองว่าถ้าถ้าหน้างานตัวนี้อาจจะรอเล่นหน้า buy ก็คือโซนนี้ นะครับแล้วก็โซนนี้ ประมาณนี้ตรงนี้เป็นแนวต้าน ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะเป็นขา X ที่ยังไม่จบในรูปแบบของ triangle ก็ได้โซนนี้แต่ถ้าทะลุขึ้นไปเป็น high ขึ้นไปได้นะ ลุ้นขา A ได้ชุดหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้ ของตัว Bitkub น่าจะพอเป็นไอเดียในการเทรดคร่าวๆได้อยู่แล้วก็เช่นเคยกับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ